สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับแมงกาบี้ก็เปลี่ยน อ่ารีสอร์ทใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ห้อง ห้าร้อย บาท นะครับมัดจำกุญแจ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ข้างหน้ามีวิวถ่ายรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปที่ห้องจะให้ดูข้างนอกนะครับ จุดที่ถ่ายรูปแล้วก็เดินเข้าไปในห้องนะครับ นี่นะครับวิวสวยไหมทุกคนมีจักรยานด้วยนะ ครับสวยนะ นี่ครับ อันนี้เหมือนที่วัดมหาธาตุเลยนะ ก็จะมีองค์เศียรพระนะครับ ออกจากต้นไม้นะครับ นี่นะ สวย ผมว่าคนคนวาดน่ะโคตรสวยเลย นะครับ สวยมากเลยนี่ต้นโพนะฮะ แล้วก็เจดีย์เก่า นะครับ นี่แหละครับเอกลักษณ์ของ อยุธยา นกก็สวย นกพิราบ นี่นะฮะ ผมชอบมากนะงานศิลปะนะครับ สวยมากเลยทุกคน ไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่ห้องของเรา ผมได้อยู่ห้องท้ายนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ห้องเมื่อคืนน่ะ ผมไม่อยากรีวิวเพราะว่าห้องมันเล็กมากนะฮะ นี่นะครับ ตึ้ง ไป ไปคีย์การ์ดนะ นี่ครับ เสียบ ก็ล็อกประตู อืม นี่ครับทุกคนครับ โอ้ แอร์เย็นนะเนี่ย เพิ่งเปิดไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ว้าว ที่นอนสีขาวนะครับ มีผ้าห่มมั้ง ผ้าห่มเขาให้สองผืนนะครับ ผ้าขนหนูก็สองผืน ผมว่าราคา ห้าร้อย บาทเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยนะ ลองลงมาจากที่ที่ผมเคยไปพักนะ อันนั้นคือ สี่ร้อย นะครับ อันนั้นมันเป็น รีสอร์ทใหม่ แต่เมื่อคืนที่ผมไปนะมันเต็มนะครับ เขาเลยให้ไปอีกที่หนึ่ง ห้าร้อย ห้องนิดเดียวครับ ห้องนิดเดียวจริงๆครับ ย้ำว่าประมาณครึ่งครึ่งห้องของไอ้นี่ได้เลยนะครับ มันเล็กมาก ผมไม่อยากถ่ายรีวิวแค่ที่นอนก็เต็มเต็มแล้วนะครับ เมื่อคืนนะนะ โอเค เราจะไม่พูดถึงละเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ใหม่นะครับ นี่ มีบานหน้าต่าง เป็นมุ้งลวด เป็นกระจก นี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับทุกคน อันนี้เราก็จะปิดนะครับ แล้วก็ อ๋อ เราต้องปิดกระจกก่อน นี่กระจก เพราะว่าคนทำความสะอาดเขาจะเปิดไอ้นี่ไว้ เพราะว่าจะให้ลมมันเข้าครับ เราเข้าใจ เพื่อให้ห้องเนี่ยไม่เหม็นอับ จริงนะ นะครับ คือทุกที่ควรควรทำแบบนี้ เวลาที่แขกเช็คเอาท์ออกอะทำความสะอาดปุ๊บ คุณก็ต้องเปิดกระจก แล้วก็เปิด ปิดที่มุ้งลวด เพื่อให้อากาศมันเข้ามาถ่ายเท แล้วเขาก็จะเปิดประตูเอาไว้ด้วย ห้องไหนว่างก็จะเปิดประตูเอาไว้เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทได้สะดวกนะครับ นี่ครับทุกคนมุมห้องนะครับ ยอดนะครับ ว้าว นี่ครับไฟ ก็จะมีตู้ตู้เสื้อผ้าให้นะครับ อันนี้ก็จะมีปลั๊กไฟที่หัวเตียงมีสองรูนะครับ นี้ไฟแต่มันน่าจะเสียแล้วตัวนี้ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ไฟหัวเตียง เก้าอี้ นี่นะครับ น้ำดื่ม แต่แต่ว่าน้ำให้ขวดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร ค่อยซื้อมาเพิ่มนะครับ นี่ครับทุกคน อืม โอเคเลย ตู้เย็นเราเสียบปลั๊กหรือยัง อ๋อ น้ำ อ๋อ สองขวด อ๋อ เย็น นี่ไง น้ำ อ๋อ เขา เขาลืมแช่อีกขวดนึงหรือเปล่า นึกว่ามี มีให้ขวดเดียวสองขวดครับทุกคน มัน <laughs> มันไม่ได้แช่ขวดหนึ่ง มันก็เลยไม่เย็นขวดหนึ่งนะครับ โอเค ตู้เย็นก็นี่ โอเคนะครับ ห้าร้อยมีตู้เย็น ตรงนี้เป็นโทรทัศน์นะครับ อันนี้ไฟที่อยู่ตรงหน้าประตู นี่นะครับ อันนี้ก็จะมี Wi-Fi บอกนะครับ มี Wi-Fi มีเบอร์โทรนะครับ ก็ผมก็ชอบที่นี่นะครับทุกคนนะ บอกเลยว่าราคา ห้าร้อย บาทอ่ะ อยู่ในราคาแบบไม่แพงมากนะครับ แล้วห้องกว้างสะอาด ที่นี่สะอาดนะ นะครับ สะอาดแล้วก็เป็นห้องปูนนะครับ อ่า โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เหลือตรงห้องน้ำนะครับทุกคน เหลือตรงห้องน้ำ นี่ โอ้ อ่ะ ไม่อับครับ เพราะเขามีช่องระบายอากาศอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ไม่มีตัวดูดอากาศก็จะมีช่องลมอยู่ตรงนี้ ฝักบัวอะไรมีครบหมดครับ สบงสบู่ให้มา นี่ครับ กระจก อ่า นะครับ กระจกนะครับ อ่างล้างมือนะครับผม นี่ครับ ที่แขวนผ้านะทุกคนนะ ที่แขวนผ้า ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะห้องน้ำดีครับก็พอดีอ่ะนะครับเนี่ยถ้าปิดประตูก็ ประตูอาจจะมีถลอกบ้างแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่อับ นะครับห้องน้ำถือว่าห้องน้ำไม่อับ ที่อื่นเนี่ยบางทีกลิ่นอับนะครับ ปิด นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะลองที่นอนเป็นยังไงนะครับ อ่า เชิญ โอเค ที่นอนโอเคครับคุณอ่าครับ เอฟ ซี อ่ากำลังนุ่มสบายนะครับ โทษทีนะผมไม่ได้เอาไมค์มาเพราะว่าส่งไมค์ซ่อมอยู่ อันนี้คือหัวนอนเรา ยังไง อยู่ตรงนี้ โอ้โห โอ้ สบายทุกคนสบายครับผม อืม โอเคเลย สบายมาก สุดยอดเลยครับทุกคน หลับสบายแน่นอนนะครับ อืม โอเคมากเลยทุกคน เยี่ยม เอาละที่นี่นะครับที่ผม ถ้ามาอยุธยาผมจะมาที่นี่แหละทุกคนนะเพราะว่า โอเคอ่ะห้องดีห้องดีมาก นะครับ Wi-Fi ก็มีให้ห้องกว้าง นะครับ แล้วก็ที่จอดรถก็มี นะครับข้างหน้าเนี่ยมีเซเว่นอยู่ใกล้ๆเลยนะทุกคนนะ นะครับคือเราอยู่ใจกลางที่มีของขายเยอะเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็ ไม่ไกลจากวัดชัยวัฒนารามด้วยนะครับประมาณ สี่ถึงห้า โลอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้นะครับก็ถือว่าโอเคมากนะทุกคนเนาะ เอฟ ซี ชอบไหมครับชอบไหมนะครับแต่แมงกะบี้ชอบนะครับที่นี่นะครับ อ่าชอบเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงคราวหน้าเนี่ยคือผมจะ อ่าบันทึกเอาไว้ที่นี่ นะครับคราวหน้าผมจะได้มาที่นี่แล้วก็เดี๋ยวผมต้องโทรโทรมาก่อนเนาะ นะครับก็คือการที่จะมาเราต้องโทรก่อนว่าห้องเต็มไหมผมก็เช็คนะ ก็สรุปว่าไม่ได้เต็มผมก็ได้มาพักนะครับดีมากเลยครับ ราคานี้ถือว่าไม่เอาเปรียบเขาเรียกว่าลูกค้า จริงๆห้องขนาดนี้ถ้าอยู่ในอยุธยาน่ะจะกดเป็นพันก็ได้นะ นะครับจะราคาหลักพันหรือเจ็ดแปดร้อยก็ได้นะครับแต่ว่า ราคาเนี้ยดีแล้วนะครับห้าร้อยเนี่ยอย่าแพงมากนะครับเพราะว่า อ่าแพงมากก็นะ คนที่มาเนี่ยอาจจะพักได้ไม่กี่คืนนะครับ อ่าโอเค ก็แมงกะบี้นะครับอยู่พักอยุธยาหนึ่งคืนก็คือคืนนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับตอนเช้าแมงกะบี้ก็ไปถ่ายหน้างานแล้วนะครับที่วัดพระพุทธบาท อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีซึ่งจับ จี พี เอส แล้วประมาณห้าสิบเจ็ดกิโล ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ถึงแล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ พรุ่งนี้ เอฟ ซี รอชมลิเกสอนรักเพชรวิเชียร ได้เลยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ